เวสสามิตา ปัญจสตา ยักขา นานาตวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วรัง กุมพิโรราคะจังโกวิรุณปสานิเวสนังพิญโยนังสตตาสสังยักขานังปริรูปสติ กุมพิโรราคะจังโกโสปะคะสมิติงวริ ปุริมาทิสังต ราชาตถารัตโถปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสิเสโสปุณตปิตัสสะภาโวนธรรมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรูปโกปคาสกิกัมมันตานังอธิปติมหาราชาเจสิโสปุณตปิตัสสะภาโวนธรรมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรังปัจจินันจาทิสังราชาวิรูปโกปัสสะปฏิกตานังอธิปติมหาราชาเจสิโสปุณตปิตัสสะภาโวนธรรมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรังอุตรัญจาทิสังราชากุเบโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชาเจสิโสปุณตปิตัสสะภาโวนธรรมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรัง ปริมัติสังตถารักโถทักขินานาวิรุฬหโกปัจฉิมินาวิรุฬหโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันตมาระอัถังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคาวัญจนิกาสัทธามายากุเรนตุวิเรนตุวิภูจภูโตสหะจินทโนกามเสโทจากกินิมันทุนุมันทุจะปานาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาติริจิตสิโนจะคณบุรโนจะชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะตุมบุรุสุริยะจัสสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธปาสราชุภิโมทมนาภิกรรมภิกุณังสมิติงวรังอาโทกุณภาสนาคาเวสราสจจกากัมพรสตาราอาคูปยาคาสายาติภิยามุนาตตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสมิติงวรังเยนะคาราเชหสาหรันติทิพาทิชาปกีวิสุทธยาคูเวหายาสาเตวชปตาจิตราสุปนาอิติเตสังนามงอภยันตทาราคารมาสิสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสนนามกังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสวัสเสติอิทิเวนโตยัสสิโนการกัญชามาภิสมาอสุราธนเวชสาเวปจิติสุจิติตาปหาราโทนมุเจสะสตัญจะภริปุตารังสเพเวโรจมามกาสนหิตวาภริงเสนังราหุพัทมุปกามุงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโทวโยตขะขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสมาสเมตกรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนะนาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสารีจะอสมาจะเทมุยมาชนะสุปนิสาเทวาจันทมาคูบริกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบริกิตานาคตามุนิกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสสาวเตโสขโกปะคาบุรินโททัสเสเตทัสสทากายสเพนะนาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganatalanisaya nirayasaya senamerurājabalanarajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya Varuṇamukhasātrā jaya jaya campādināgakulagandhaka jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇamukhayātrā jita jita senārī punasuddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā jaya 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 dharaṇī santin sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya varuṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirājasājjai jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇo ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te etena buddhatejena te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā aniccāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Yadatītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตาย Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของไม่ยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายเป็นของไม่เที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ได้ตั้งนาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักเข้านอน Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasame sukho ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตา Yaṅkiñci yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapāsakā gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā te saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā niddukkhā bhayappattā nibbhayā sokappattā nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตที่มั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ประสาท พร้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ